ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรามาติดตามดูประเด็นในเรื่องของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศคงไม่ได้เป็นการรายงานพยากรณ์อากาศนะครับแต่กำลังประเมินสถานการณ์อากาศคือผมสรุปเหมือนกับเมื่อวานนี้แล้วว่าประเด็นคำถามที่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนถามถามว่าแล้วทุเรียนที่ยังไม่ออกดอกเนี่ยจะทำยังไงดี ก่อนอื่นเราต้องย้อนมาดูข้อมูลครับหนึ่ง สภาพของใบทุเรียนพร้อมแล้วจะผ่านการแตกใบอ่อนจะผ่านอากาศจะผ่านวิกฤตการณ์อะไรต่างๆมาเนี่ย ใบเขาพร้อมคือใบแก่ใบดำใบตันใบชี้ตรง ใบกำเข้าไปแล้วเขาจะเด้งดีดตัวออก แต่ถ้าใครไปอดน้ำมากเลยถ่ายใบนี้อันนั้นไม่ได้แล้วนะครับคือถ้าไปกำดูแล้วใบเหี่ยวใบนิ่ม ขอให้ท่านเพิ่มน้ำ เพื่อให้ใบเขาเด้งขึ้นมาสดใส ประการที่สองอากาศเอื้อกลางวันร้อนจัดความชื้นก็เริ่มสูงขึ้น ตามรายงานที่หลายท่านไปดูในโลกของสื่อโซเชียลนะครับโอ้โหฟังแล้วมันเรื่องน่ากลัวก็อย่าไปเครียดตามพวกนั้นมากนะครับเรามามองในสภาพสวนเข้าไปในสวนตัวเราอากาศร้อนแต่มันเย็นตัวมีความชื้นไปกำใบทุเรียนมันเด้งดีดตัวออกเอ้าความชื้นได้ ก็เหลือแค่ขั้นตอนว่าไปตรวจดูซิว่าวันนี้เนี่ยกลุ่มตามีการเคลื่อนตัวแล้วหรือยังในต้นที่ดอกน้อยดอกยังไม่พอหรือดอกยังไม่ออกเราจะเริ่มพบเห็นการเคลื่อนตัวของกลุ่มตา ให้เข้าไปสำรวจนะครับทีนี้ในการเคลื่อนตัวของกลุ่มตานั้นเราก็จะดูปริมาณ ถ้าปริมาณยังน้อยเราก็จะใช้ปัจจัยเชิงสะสมต่อไป ก็มีประกอบไปด้วยปุ๋ยทางใบเช่นห้า ยี่สิบห้า สามสิบ เจ็ด ยี่สิบสี่ สามสิบสี่ หกมาหก สามสิบสอง สามสิบห้าคือประมาณสูตรนี้คือหน้าต่ำกลางสูงท้ายสูงทำไมถึงต้องใช้สูตรนี้ในเมื่อนักวิชาการเขาก็บอกว่า มันไม่ใช่ พี่น้องเกษตรกรครับอันนี้เป็นเทคนิค เป็นปุ๋ยทางใบนะครับไม่ใช่ปุ๋ยทางระบบราก ไม่มีใครแนะนำแปด ยี่สิบสี่ เก้า ยี่สิบห้าแต่เราก็ยังแนะนำอยู่เฉพาะทางใบ ธาตุอาหารหลักก็จะเป็นแคลเซียมโบรอนนะครับ พลังงานก็จะเป็นกรดอะมิโน ตัวสารกระตุ้นก็จะเป็นในกลุ่มของการเพิ่มการป้องกันความเครียดจะเป็นในส่วนของอะโทนิก จะเป็นสารในกลุ่มของ biostimulant พวกนี้ไปลดภาวะ อากาศเราก็จะพ่นไปที่ใบเพื่อเพิ่มตาต่อไป อันนี้คือกรณีถ้าตาดอกน้อยแต่ถ้าตาดอกเริ่มมาแล้ว เราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปลงทุนก็รอเวลาอีกนิดนึงนะครับก็มีการจัดการน้ำต่อไป เสร็จแล้วเราก็จะเข้าสู่กระบวนการจัดการ เรื่องนี้ ตอบว่า ในส่วนของ วัน เสาร์นี้เราจะนำเสนอประเด็นขั้นตอนโดยละเอียดนะครับก็ติดตามกันก็แล้วกันแต่ตอบว่าณเวลานี้ข่าวดีก็คือดอกรุ่นใหม่รุ่นใหญ่กำลังตามมาอย่างเป็นระบบ สำหรับในช่วงนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนก็คงเห็นภาพชัดเจนแล้วนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดอกบานมากที่สุดในหลายๆส่วนก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้ดอกทุเรียนบานเร็วเรื่องนี้อยู่ที่การให้น้ำอยู่ที่ความสมบูรณ์ ถ้าความสมบูรณ์ของดอกดีให้น้ำมากดอกเขาก็จะบานเร็ว ประเด็นคำถามมีอยู่ประเด็นหนึ่งในเรื่องของความไม่เข้าใจว่าถ้า เราจะทำการพ่น เพลี้ยไฟ เราควรจะพ่นตอนไหนผมก็ต้องนำเรียนครับว่าหลักการสำคัญย้ำคือ ให้สำรวจดูนะครับว่าดอกทุเรียนที่บาน มากที่สุดในคืนใด ให้นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะเป็นวันที่เราทำการพ่น การพ่นนั้นเราจะต้องพ่นในช่วง เช้านะครับไม่ใช่เช้าเลยนะครับก็คือสายนิดนึงผมเคยย้ำไว้แล้วว่า ดอกแห้งเพลี้ยไฟเขาถึงจะออกมาเดินถ้าดอกเปียกน้ำค้างตอนนี้น้ำค้างแรงก็จะไม่ออกมา การพ่นหลักสำคัญก็คือต้องระวังเรื่องของการปรับหัวฝอย ถ้าเราปรับหัวแหลมเป็นหัวแรงพ่นในลักษณะจี้ จะกลายเป็นแรงกระแทกที่อาจจะทำให้หางแย้ที่ผ่านการบานนั้นร่วงได้หลายท่านก็บอกว่ามันสูงอันนี้ก็อยู่ที่ความสามารถของพี่น้องเกษตรกรก็แล้วกัน แต่อย่าปรับแหลมอย่าปรับแรงอย่าปรับกระแทกเข้าไปก็แล้วกัน ในส่วนของเอ่อผลของการใช้สารเคมีในการกำจัดเพลี้ยไฟ จะเป็นยาสองกลุ่มยังไงก็จะเป็นฟิโปรนิลจะบวกไทอะมีท็อกแซมอะเซตรามีพินอิมิดาโคปิกนะครับหรือจะเป็นตัว ตัวอีบาเมกตินเบนโทเอต คือในกลุ่มทุกวันนี้เรายอมรับว่าเราอาจจะต้องใช้สารเคมีสองกลุ่ม กลุ่มหลักๆของเราก็คือฟิโปรนิล ทีนี้ประเด็นในการปรับพ่นนั้น เราก็ต้องเข้าใจครับว่า เราจะทำการควบคุมเพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟจะลดปริมาณลงหลังจากที่ดอกโรยลงมา เราพ่นช่วงสาย ปรับให้ละอองเป็นฝอย ตรงนี้จะมีส่วนในการควบคุมเพลี้ยไฟส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองครับเราก็จะไปกระตุ้นหรือไปส่งเสริมการเจริญเติบโตของ รังไข่ที่ได้รับการผสมเกสรแล้วผ่านมาแล้วสามวันคือเจ็ดสิบสองชั่วโมงกระบวนการผสมเกสรก็จะแล้วเสร็จ ส่วนปัจจัยเหล่านี้หลักสำคัญก็จะเป็นสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนท่านอาจจะเลือกสาหร่ายส่วนหนึ่ง amino acid ส่วนหนึ่งหรือจะเป็นตัวที่ผสมแล้วเสร็จก็ได้ทั้งนั้นครับ ส่วนตัวที่สองที่จะไปทำไปเพิ่ม ในการกระตุ้นเซลล์ก็คือในเรื่องของตัวอะโทนิก
โอ๊ย ตัดทุเรียนทีไรไม่ได้ราคา มีแต่ราดำ นั่นก็เพี้ยแป้ง โน่นก็เพี้ยหอย จะแก้ยังไงดี
แก้ไขได้ด้วยการใช้ยาเชื้อบูเวลิน บูเวลินกำจัดเพลี้ยแป้งและไลซินัสกำจัดเพลี้ยหอย แต่ถ้าใช้ร่วมกันจะได้ผลสูงสุด
แล้วใช้อย่างไรล่ะ
ใช้บูเวลินที่อัตรา ห้าร้อยถึงแปดร้อย กรัม ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร เมื่อพบการระบาดแล้ว หรือใช้อัตรา สามร้อย กรัม ร่วมกับสารกำจัดแมลง จะได้ผลเร็วและคุมได้นานกว่า อ้อ แล้วอย่าลืมใช้สารจับใบซีลอนด้วยนะ ทั้งบูเวลินและไลซินัส สินค้าชีวภัณฑ์คุณภาพ จากบริษัทแอปพายเคมประเทศไทยจำกัด
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ปัญหามอดเจาะต้นทุเรียนจะหมดไปหากท่านใช้ฟอสตาทรีน ฟอสตาทรีน ฟอสตาทรีน นวัตกรรมใหม่ สูตรสองพลังบวก ออกฤทธิ์ดูดซึมตาย กินตาย ถูกตัวตาย และไอระเหย ฟอสตาทรีน ฉีดพ่นเพื่อป้องกันและกำจัดมอดเจาะลำต้น หนอน เพลี้ยหอย เพลี้ยแป้ง และแมลงปีกแข็งในทุเรียน ได้ครบจบทุกปัญหาแมลง อย่าลืม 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 ใช้ฟอสตาทรีน ฟอสตาทรีน ฟอสตาทรีน สินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวที่ชาวสวนชั้นนำใช้เป็นประจำไฮพาวเวอร์สุดยอดปุ๋ยเหลวเข้มข้นฉีดพ่นทางใบไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวละลายน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์พืชกินหมดได้ผลแน่นอนไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวที่ใช้แล้วยอดและใบพืชเขียวสดใสเป็นมันพร้อมต่อการเจริญเติบโตและการออกดอกไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวขนาดแท้ที่ชาวสวนชั้นนำใช้มากว่า ยี่สิบ ปีไฮพาวเวอร์ ห้า ยี่สิบห้า สามสิบ สะสมอาหารสร้างตาดอกทำให้ออกดอกดีสม่ำเสมอทั่วทั้งต้นไฮพาวเวอร์ สิบห้า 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 ขยายขนาดทำให้ใบใหญ่ขยายขนาดผลทำให้ผลโตให้อย่าลืมใช้ปุ๋ยทางใบใช้ปุ๋ยเหลวไฮพาวเวอร์ที่ชาวสวนชั้นนำใช้เป็นประจำไฮพาวเวอร์ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอปหาซื้อปุ๋ยเหลวไฮพาวเวอร์ได้ที่ร้านเคมีเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใกล้บ้านท่าน
โทนิก อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆสู่เกษตรกร
ไซโฟแคลมาแล้วครับพี่สูตรจากอิตาลีแคลเซียมโบรอนของแท้ สะสมอาหารออกดอกออกผลดีแน่ ป้องกันผลแตกก่อนแก่รวยกันแน่ๆงานนี้ ใช้ไซโฟแคลแล้วดีสุดๆส้มโอทุเรียนมังคุดชมพูละมุดก็ดี รวยกันเห็นเห็นแล้วท่านจะเป็นเศรษฐีต้องเลือกใช้ของดีไซโฟแคลซีดีจ้า ไซโฟแคลสารแคลเซียมโบรอนของแท้สูตรน้ำใสสีฟ้าสำเร็จรูปจากอิตาลี แคลเซียมสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดและพืชผักต่างๆ ย้ำไซโฟแคลเจ้าของเดียวกับซิลิคอน สองพัน ผลิตภัณฑ์คุณภาพของบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจำกัดเอราวัณเพิ่มผลผลิตชีวิตผาสุก
ไฮแม็กคือธาตุอาหารเสริมแมกนีเซียมที่เหมาะใช้ฉีดพ่นกับพืชทางใบ ควรใช้ไฮแม็กฉีดพ่นระยะพืชแตกใบอ่อน เพื่อเร่งใบอ่อนของพืชให้แก่เร็วขึ้น ปัญหาทุเรียนแตกใบอ่อนลูกร่วงจะหมดไป เมื่อใช้ไฮแม็กใช้ไฮแม็กฉีดก่อนเก็บทุเรียนสองเดือนไฮแม็กจะช่วยให้ทุเรียนแก่เร็วขึ้น และช่วยให้สีเนื้อเหลืองน่ารับประทานยิ่งขึ้นไฮแม็กเป็นผลิตภัณฑ์ของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อกันได้นะครับในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในส่วนของรอกองนะครับก็เป็นประเด็นคำถามตรงที่ว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่จะไปกระตุ้นหรือไปชักนำให้ลองกองนั้น ออกดอกดอกที่ออกมาแล้วจะได้เคลื่อนตัวเร็วกว่า ประเด็นตรงนี้เนี่ยเราก็ทราบดีครับว่า พืชเศรษฐกิจชนิดนี้ได้สร้างมูลค่ามาสองปีแล้วนะครับที่มีราคาปรับตัวสูงขึ้น คือตั้งแต่ เราเจอปัญหาด้านของการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยเราจะเห็นว่าด่านทุกด่านปิดลองกองก็ไม่มีส่วนที่จะระบายไปแต่สองปีที่ผ่านมาสถานะลองกองนั้นปรับตัวและมีการส่งออกไปประเทศจีนโดยผ่านไปทางเวียดนาม ผู้ที่เข้ามาทำการรวบรวมก็อาจจะเป็นทางฝั่งกัมพูชา ประเด็นนั้นทำให้ราคาลองกอง สามสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า บาท แล้วก็เป็นชุดที่ ไป เพื่อ การส่งออก ก็ทำให้พี่น้องผู้ปลูกลองกองที่ยังใจแข็งยังมีใจรักยังการดูแลอย่างดีก็รับรายได้อย่างดีทีเดียวเพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้ครับคำถามคือ อะไรหรือปัจจัยชนิดใดที่ไปมีส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดการกระตุ้นหรือการทำให้ลองกองนั้นออกดอก คือดอกของลองกองเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าเขาเป็นพืชที่มีระบบรากลึกเช่นเดียวกับมังคุดเขาต้องใช้ระยะเวลาในการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตยาวนาน ก็เหมือนกับ อดน้ำหรือต้องการ การผลกระทบจากการขาดแคลนน้ำเนี่ยอย่างน้อย ยี่สิบ วัน หลังจากนั้นก็ต้องการน้ำในการกระตุ้นให้ตาเคลื่อนเช่นเดียวกับมังคุดเหมือนกันทุกประการ ให้น้ำมากแล้วเว้นห่าง ห่างคำว่าห่างนั้นอาจจะเป็น ห้า วัน เจ็ด วัน สิบ วันก็แล้วแต่ครับ บางสวนอาจจะนานกว่านี้ก็แล้วแต่ แต่นั่นหมายถึงว่าเป็นการกระตุ้นให้ตานั้นเคลื่อนออกมาเป็นการสร้างตาใหม่ ซึ่งเราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าการพัฒนาตานั้นก็ต้องเป็นระบบ คือหมายความว่า พืชลองกองได้รับการกระทบจากความเครียด เขาก็จะต้องมีคำสั่งให้เกิดการขยายพันธุ์ เมื่อเกิดการขยายพันธุ์ก็เป็นการย้ายพลังงานจากใบ ลงมาจุดเจริญคือตามท้องกิ่ง เพราะฉะนั้นพืชในลักษณะแบบนี้เนี่ย ฮอร์โมนที่เป็นตัวช่วยได้ในระดับหนึ่งก็คือเรื่องของตัวสารตัวฮอร์โมนตัวพาโคบิทาโซน เพื่อไปคุมอยู่ที่ยอด ป้องกันในส่วนของการแตกใบอ่อน ถ้าเขาแตกใบอ่อนเขาก็จะเหมือนทุเรียนคือไม่มีการออกดอก ในส่วนที่สองอายุใบเขาก็ได้แล้ว เพราะเป็นใบแก่ใบมีอายุ ครบเช่นเดียวกับมังคุดคือ สี่ ห้า หก เดือน ประการที่สามอากาศตอนนี้ก็เอื้อคือร้อนและก็ชื้น เพราะฉะนั้น น้ำจะเป็นปัจจัยตัวที่หนึ่งที่จะทำให้เกิดการเคลื่อนตัวของตา ประการที่สองหลังจากที่เรามีการจัดการน้ำแล้ว เราก็จะจำได้นะครับว่าสูตรสำเร็จของมังคุดและลองกองเป็นสูตรเดียวกัน ก็คือโพแทสเซียมไนเตรต สิบสาม ศูนย์ สี่ หก ในอัตรา หนึ่งถึงสอง กิโลกรัม คำว่า หนึ่งถึงสอง กิโลกรัม คือสมัยก่อนเนี่ยเราใช้ หนึ่ง กิโลกรัมบวกกับสารกำจัดแมลงนะครับ ในคือกลุ่มของคอไพริฟอร์ด ปัจจุบันคอไพริฟอร์ดไม่มีเราก็ไปเลือกเอาโอเมโทเอต โปรฟิโนฟอสก็ได้ แล้วก็จะประกอบไปด้วยสารมาตรฐานก็คือกระตุ้นตาสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโน ปัจจุบันเราก็จะมีตัวฮอซีตินเป็นฮอร์โมนไซโตไคนินเพิ่มขึ้นมา เรามีอะโทนิกนะครับ เป็นตัวกระตุ้นตาเป็นตัวเพิ่มเซลล์ ส่วนสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนนั้นเราอาจจะเลือกแต่ละชนิด หรือเราอาจจะใช้ตัวสูตรผสม ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ก็จะเป็นของตัวแบ็กโซมินอน แบ็กโซมิโนนะครับ หรือในส่วนของตัวแบ็กไซไคติน ตัวฮอร์โมนไซโตไคนินจริงๆก็จะเป็นตัวซีตินนะครับ นี่คือกลุ่มปัจจัยที่เราใช้เป็นกลุ่มมาตรฐาน แล้วก็นำไปพ่นที่ท้องกิ่ง พ่นที่ใต้ใบและท้องกิ่ง หลังจากการให้น้ำ ปัจจัยเหล่านี้เราก็จะปฏิบัติอยู่ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ระยะเวลานั้นก็อาจจะแล้วแต่ครับการให้น้ำหนึ่งครั้ง พ่นหนึ่งครั้ง ก็คือหมายความว่า ห้า วันให้น้ำแล้วก็ทำการพ่นปัจจัยดึงชักนำให้ออกดอก เราก็ปฏิบัติเช่นนี้นั่นก็คือสูตรมาตรฐานที่เราใช้อยู่ ยิ่งถ้าหากว่าสวนที่มีมังคุดและมีลองกองร่วมกันอยู่ปนกันเนี่ยก็จะได้สูตรสำเร็จออกมาคือเป็น สูตรเดียวกัน ทีนี้มีประเด็นที่ยังถามต่อไปอีกว่า นอกจากปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมีปัจจัยตัวไหน ที่จะไปช่วยการทำลายการพักตัว พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับคือถ้าเป็นกลุ่มสารที่จะไปทำลายการพักตัวของพืชเนี่ย สารกระตุ้นการเจริญเติบโตหรือสาร พี จี อาร์ มันก็เป็นภาษาที่เราเรียกกันสั้นๆถ้าเป็นภาษาเต็มเขาเรียกว่า Plant Growth Regulator คืออะไร ซึ่งสารเหล่านี้นะครับไม่ได้จัดเป็นฮอร์โมนและก็ไม่ได้จัดเป็นธาตุอาหารนะครับผมยกตัวอย่างเช่นไทโอยูเรียไทโอยูเรียมีหน้าที่อะไรมีหน้าที่ในการทำลายการพักตัวของยอดเมื่อก่อนนี้เราใช้กับอะไรใช้กับในส่วนของมะม่วงนะครับใช้เพื่อกระตุ้นให้แตกใบอ่อนก็ได้ใช้เพื่อกระตุ้นให้เกิดการออกดอกก็ได้ อย่างในกรณีของมะม่วงนี่เขาจะใช้โพแทสเซียมไนเตรตร่วมกับไทโอยูเรียอัตราอย่างเท่ากันไปพ่นที่ยอดเพื่อให้เกิดการออกดอกคือไทโอยูเรียไปกระตุ้นตา ให้เคลื่อนออกมาไม่พักตัวส่วนโพแทสเซียมไนเตรตก็จะไปคุมให้ตาที่เคลื่อนเป็นดอกทีนี้ในส่วนของลองกองนั้นเรามีงานทดสอบบางส่วนครับคือมันเป็นข้อมูลลึกๆทางวิชาการแต่ว่าพี่น้องชาวสวนกับในส่วนผมเองก็ได้ร่วมกันในการทำการศึกษาดู นั่นก็คือการใช้สารไทโอยูเรียที่อัตราสามสิบกรัม ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับทำการพ่นทำลายการพักตัวที่กลุ่มตาตามบริเวณท้องกิ่ง คือย้ำนะครับว่าเป็นการพ่นเฉพาะตำแหน่งเท่านั้น ในการใช้นั้นเราพบว่า ถ้าเราพ่นไปถูกต้อง มีส่วนที่จะทำให้ตานั้นหยุดการพักตัวแล้วก็เคลื่อนตัวออกมา ซึ่งต้องเข้าใจนะครับว่าไม่ใช่ตาข้ามปี จะเป็นตาใหม่ที่ชะงักถ้าเป็นทุเรียนก็ตาแดงอะไรประมาณนี้แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจคืออัตราการใช้ตรงนี้นะครับคือไทโอยูเรียสามสิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรทำไมถึงต้องยี่สิบลิตรเพราะว่าเราใช้เฉพาะตำแหน่งเท่านั้น เราไม่ได้ใช้หมดเพราะว่าท่านเอาไปพ่นโดนใบเนี่ยมันจะเป็นพิษ มากน้อยนั้นแล้วแต่ชนิดของพืช เพราะฉะนั้นเราก็ลองศึกษาถ้าก่อน ทำการพ่นจะต้องให้น้ำก่อน เหมือนกันทุกประการครับ การที่เราจะใช้ สารทำลายการพักตัวของตาเราก็จะใช้ พ่นไปที่ตำแหน่งตาท้องกิ่งหลังจากให้น้ำ เมื่อทำลายการพักตัวแล้ว เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงจะมีการขยับมีตาเคลื่อน เราก็จะใช้ปัจจัยในลักษณะของกลุ่มแรกคือทั้งบำรุงและส่งเสริมการออกดอก นั่นก็คือสารสกัดจากสาหร่าย พลังงานในรูปของกรดอะมิโน ฮอร์โมนไซโตไคนินนะครับ หรือจะเป็นในกลุ่มของปัจจัยที่เราเอามาใช้เช่นอะโทนิก ร่วมกับโพแทสเซียมไนเตรต สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก ซึ่งในส่วนของปัจจัยกลุ่มสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนนะครับ อย่างเช่นสปีดบูมของเจียไตเซเนกอน สองพัน ของเอราวัณ ที เค บูสเตอร์ ของทีมเกษตร คือกลุ่มเหล่านี้เนี่ยผมอยากจะเรียนย้ำว่าเราจะใช้ในอัตราสูงของคำแนะนำ นะอย่างเช่นถ้าเซเนกอนเราใช้กับ ทุเรียนร้อยหนึ่ง ลองกองก็จะต้องใช้ถึงสองร้อยเช่นเดียวกับมังคุดเหมือนกัน ก็ฝากไว้เป็นประเด็น บางส่วนอาจจะใช้สองร้อยก็ต้องเป็นสามร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร นี่คืออัตราสำหรับการ ช่วยในตาดอกของพืชตระกูลนี้ เราก็จะปฏิบัติต่อก็จะมีส่วนนะครับที่จะทำให้ตานั้นเคลื่อนออกมาอย่างเป็นระบบ เพราะว่า ปัจจัยตัวที่หนึ่งคือไทโอยูเรียเนี่ยไปทำลายการพักตัว ปัจจัยตัวที่สอง ก็จะไปสนับสนุนให้ตาที่ถูกพักกระตุ้นนั้นเคลื่อนตัว ทีนี้มีประเด็นคำถามในด้านของการจัดการว่า เอ้าหมอทุเรียน ทำไมเราไม่พ่นควบคู่กันไปเลย พี่น้องเกษตรกรครับมันเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจนะครับว่า คือไทโอยูเรียเนี่ยบางครั้ง การที่เราไปพ่นโดนใบการที่เราพ่นไปในตำแหน่งที่ไม่ใช่เป้าหมาย อาจจะมีความเป็นพิษได้ เพราะฉะนั้น เราเคยทดลองแล้วจึงไม่มีคำแนะนำในลักษณะที่พ่นควบ ไหนๆก็จะพ่นแล้วก็พ่นควบกันไปเลยอย่างเช่นไทโอยูเรียส่วนหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของสาหร่าย สิบสาม ศูนย์ สี่ หก อะโทนิก ไซโตไคนินนะครับซีตินหรือจะเป็นแบ็กไซโตไคนินอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นประเด็นที่ไม่แนะนำ คืออยากจะให้เข้าใจว่าการทำงานโดยละเอียดเนี่ยเราป้องกันผลกระทบด้านอื่น ท่านอาจจะตั้งประเด็นคำถามเอาแล้วทำไมมะม่วงทำได้ เช่นการใช้ไทโอยูเรียบวกกับ สิบสาม ศูนย์ สี่ หก โพแทสเซียมไนเตรต พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับเฉพาะพืชไป จะเป็นเฉพาะพืช ผมยกตัวอย่างเช่นสารลำไยเนี่ยใช้กับลำไย ได้แต่ทำไมใช้กับเงาะไม่ได้ใช้กับทุเรียนไม่ได้นี่คือเงื่อนไขที่เราจะต้องมีความละเอียด เราจึงต้องอธิบายตรงนี้อย่างละเอียด ดังนั้นในการใช้ไทโอยูเรีย ไปทำลายการพักตัวเราก็จะทำครั้งเดียวบางท่านบอกว่าอ้าว แล้วเราทำหลายครั้งได้ไหม พี่น้องเกษตรกรครับตาที่เคลื่อนออกมาเนี่ย ถ้าหากว่าเขาเคลื่อนตัวออกมาแล้วแล้วเรายังมาใช้สายกลุ่มนี้มันอาจจะเป็นพิษได้นะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่มี คำแนะนำเพียงแต่ว่าเราก็ ไม่สามารถที่จะตอบได้ว่าถ้าเราใช้หลายครั้งเนี่ยจะเป็นอย่างไรเพราะยังไม่มีงานทดลองในเรื่องนี้ ผมจึงอยากจะสรุปในท้ายสาระใน คำถามนี้นะครับว่าในขั้นตอนการปฏิบัติของเราก็คือเมื่อเราพบว่ารองกองนั้นเขามีการสร้างตาแต่ว่าเราพยายามแล้วแต่ตาเขาไม่ขยับเขาไม่เคลื่อนตัว เราจึงจะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้สารทำลายการพักตัวก็คือไทโอยูเรีย ขั้นตอนก็คือเราจะต้องทำการให้น้ำในปริมาณที่มากคือเว้นให้ห่างให้น้ำให้มากหลังจากให้น้ำแล้วอาจจะเป็นวันรุ่งขึ้นวันถัดไปก็ได้ครับเราก็จะใช้ไทโอยูเรียในอัตราสามสิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรใช้อุปกรณ์นะครับที่เรียกว่าควบคุม พื้นที่ได้ก็ทำการพ่นไล่ไปตามกลุ่มตาตามท้องกิ่ง ใช้ตัวเดียวล้วนๆเลยนะครับหลังจากนั้น หลังจากนั้นเราก็จะมาใช้ปัจจัยในกลุ่มสนับสนุนต่อหลังจากที่เราพ่นทำลายการพักตัวแล้วไปสักสามวันห้าวัน เราอาจจะเห็นการขยับของตาเราก็จะมาใช้ปัจจัยสนับสนุนก็คือโพแทสเซียมไนเตรต สิบสามศูนย์สี่หก ในอัตรา หนึ่งถึงสอง กิโลมีสารกำจัดแมลงมีสาหร่ายมีกรดอะมิโนมีอะโทนิกมีซีตินมีไซโตไคนินหรือจะเป็นในส่วนของแบ็กโซมิโนหรือแบ็กไซไคติน เราก็จะใช้ปัจจัยในกลุ่มนี้พ่นไปที่ท้องกิ่งเลยนะครับไปที่กลุ่มตาโดยตรง คือบางครั้งเนี่ยการพ่นในลักษณะนี้เราอาจจะพ่นควบได้ทั้งทรงพุ่มคือใต้ใบและท้องกิ่ง เพราะว่าเราจะ พ่นทั้งหมด ให้ใบได้รับปัจจัยกระตุ้นเหล่านี้ด้วยก็จะปฏิบัติเช่นนี้ ในรอบที่หนึ่งหลังจากนั้น ในรอบที่สองและรอบที่สาม เราก็จะมีการใช้ปัจจัยในลักษณะของการชักนำให้ออกดอกส่วนกรณีท่านที่ไปพบว่ามันไม่มีการขยับของตา แล้วตั้งคำถามว่าเราจะพ่น ตัวในส่วนของตัวไทโอยูเรียอีกได้ไหมได้ครับ เราก็จะแยกปฏิบัติเช่นนี้ไปนะครับนี่คือคำแนะนำที่ตอบคำถามใน พี่น้องเกษตรกรที่ถามมาว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่จะไปทำลายการพักตัวหรือทำให้ตาของดอกลองกองนั้นเคลื่อนตัวออกมาแล้วก็กลายเป็นดอกได้ เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ